ข่าวสั้นและซอยยิกประจำวันนี้ สนับสนุนโดย ดอลฟิน ผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายสำหรับท่านชาย ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ดอลฟิน ใครไม่ฟิน ดอลฟิน <laughs> ต่อไป เป็นอาการของแฟนบอลบางคน ย้ำว่าแฟนบอลบางคน หลังจากที่พวกเขาได้ยินคำว่า โมฆะเฮียไม่ใช่ หลังจากที่พวกเขาได้ยินคำว่า โมฆะ เฮียอะไรมึงไอ้สัตว์ โมฆะบ้านพ่อไอ้เฮียมึงนี่อยากให้กูมือกูนี่เปื้อนเขม่าวดินปืนงั้นเหรอไอ้ห่าแม่งแล้วไอ้ยิงไส้แตกเลยสัตว์มึงจะพูดไอ้เฮียโมฆะเฮียคนประสาทแดกอยู่แม่งไอ้คือแม่งไอ้สัตว์ จบข่าว สวัสดีครับ